ติดแท็กซิ่งอนุมัติเรียบร้อยนะคะ วันนี้พี่หน่อยมาส่งมอบรถให้กับน้องออมนะคะ อยู่จังหวัดราชบุรี เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่าว่าก่อนมาเจอพี่หน่อยเนี่ยไปติดแท็กอะไรมาบ้าง แล้วเพราะอะไรถึงตัดสินใจมาซื้อรถกับพี่หน่อย เคสนี้น้องออมมีติดแท็กซิ่งมา
ใช่ค่ะ
กี่ครั้งคะ
สามครั้งค่ะ
ไปมานานหรือยัง
ไปมาเมื่อเดือนมกรา
มกราตอนไปเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ ก็ไปดูรถแล้วทางเซลล์ก็คือให้เอาบัตรประชาชนเช็คเลยยื่นเลย
อ๋อยื่นเลย แล้วสามรอบไม่ผ่านเนี่ยเต็นท์เดียว
เป็นเดียวค่ะ
แล้วเขาแจ้งไหมคะว่าเออพี่รอบแรกไม่ผ่านแก้รอบใหม่หรือเขาว่ายังไงบ้างเขาถึงเซ็นเราได้ถึงสามรอบเราถึงยอมเซ็นอ่ะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนไฟแนนซ์ดูเผื่ออีกที่จะผ่านแล้วพอครั้งที่สองไม่ผ่านอีกก็ลองครั้งที่สามอีก
อืม อืม อืมแล้วสุดท้ายก็คือสามครั้ง
ใช่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเลย
เขาแจ้งเรื่องเดียวว่าแท็กซิ่งใช่ไหมคะออมก็เลยหยุดไม่ได้ไม่ได้ยื่นต่อ
ใช่ค่ะ
แล้วเพราะอะไรทำไมถึงไปเจอพี่หน่อยได้
เห็นใน Facebook ค่ะเข้าไปค้นหาเกี่ยวกับเรื่องการติดแท็กซิ่งว่ามันคืออะไรแล้วต้องทำยังไง
อืม อ๋อ ก็เลยทักมาปรึกษาก่อน
ใช่
แล้วตอนทักมาปรึกษาเนี่ยลูกค้ายังติดแท็กร้อนๆเลยนะคะทักมาปรึกษาพี่หน่อยแนะนำว่าให้ไปส่งงวดบ้านมาสามงวดถึงกลับมายื่นใหม่คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเซลล์ที่ไม่มีการวางแผนนะคะอยากได้เคสก็จะเอาลูกค้านัดมาเลยแต่ลูกค้าช้ำมาแล้ว สามสี่ ครั้งซึ่งก่อนที่จะมีอ่าเรื่องรถเนี่ยมีสินเชื่อตัวอื่นด้วยที่มันช้ำมาแล้วพอมันหนักเข้าเนี่ยพี่หน่อยก็แจ้งลูกค้าว่าเบรกตัวเองก่อนสามเดือนส่งบ้านให้ครบแล้วกลับมายื่นใหม่อันนี้มีโอกาสผ่านแล้วน้องออมก็กลับไปส่งงวดบ้าน
ค่ะ
ตอนที่ฟังที่พี่หน่อยบอกส่งอ่ะคิดไหมว่าแบบเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ขายเราเลยอ่ะทำไมถึงให้กลับมาส่งค่างวดบ้านเชื่อไหมว่าแบบส่งสามงวดแล้วจะได้รถ
เชื่อเพราะว่าเข้าไปดูในเพจพี่หน่อยมาแล้วแบบเห็นเคสแต่ละเคสพี่หน่อยสามารถช่วยได้
ค่ะอ๋อส่งสามงวดปุ๊บเนี่ยมีไปดูที่อื่นไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีพอครบสามงวดปุ๊บเนี่ยทักกลับมาเลยพี่ส่งครบสามงวดแล้วนะสามารถซื้อได้หรือเปล่าคือลูกค้าก็รอแหละพี่มองว่าแล้วอดทนรอได้ถึงสามเดือนบางคนแบบเดือนสองเดือนก็คือพอแล้วไม่รอดีกว่าแต่ไหนๆเราก็รอมาแล้วถูกไหมส่งมาทำตามที่พี่หน่อยแนะนำส่งบ้านอีกสามงวดนะคะครบยี่สิบห้างวดที่สำคัญสุดเลยนะคะเคสนี้น้องมาเนี่ยน้องอยากได้รถเจ็ดที่นั่ง
ใช่
Fortuner ก็ได้ Pajero ก็ได้แล้ววันที่น้องออมมาเนี่ยไม่มีรถจอดอยู่กังวลไหมคิดไหมว่าแบบเอ้ยมารถก็ไม่ได้เห็นแล้วจะได้รถตรงสเปคตรงใจหรือเปล่าหรือจะผ่านหรือเปล่ากังวลไหม
ตอนแรกกังวลค่ะแต่พอเห็นพี่หน่อยแบบช่วยเรื่องยื่นเรื่องเรื่องไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมั่นใจ
อืม มั่นใจขึ้นคือไม่ดูแล้วตัวรถ
ค่ะ ใช่
ขอไฟแนนซ์ก่อนเพราะถ้าไฟแนนซ์ผ่านเดี๋ยวเราค่อยมาสเปครถกันทีหลังถูกไหมคะพี่หน่อยกำลังจะบอกว่าลูกค้าหลายคนเลยมีปัญหาเรื่องของไฟแนนซ์มาแล้วก็อยากจะได้รถตามที่ต้องการแต่โจทย์บางคนเนี่ยพี่หน่อยแจ้งว่ารถเราอาจจะยังไม่ได้มีสต็อกให้แต่ถ้าเรื่องผ่านแล้วเนี่ยเราค่อยมาดูว่าลูกค้าอยากได้ไซส์ไหนประมาณไหนทางเต็นท์ดูแลให้แล้ววันที่น้องออมเห็นรถตรงสเปคเลยไหมตรงสเปคใคร
ค่ะ ถูกใจตรงสเปค
ตรงตรงไป
แฟน
<laughs> ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วค่ะลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องแท็กซิ่งมาเนี่ยเรายินดีช่วยแต่ถ้าทำตามที่เราแนะนำอย่างน้องออมได้รถแต่บางคนถ้าเกิดว่าแท็กเยอะแล้วพี่หน่อยไม่ได้รับต้องแจ้งก่อนว่ามันไปไม่ได้จริงๆเราจะไม่ฝืนลูกค้าเคสน้องออมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างที่มาพี่หน่อยแก้เคสให้แล้วก็ทำตามคำแนะนำสุดท้ายวันนี้ได้รับปาเจโร่ สวยๆสีขาวไปใช้เลยใครที่อยากได้รถนะพี่หน่อยบอกเลยค่ะว่าปัญหาเนี่ยทุกที่เหมือนกันหมดเดี๋ยวพี่หน่อยให้น้องออมฝากหน่อยดีกว่าว่าตั้งแต่วันที่มาทำไฟแนนซ์จนวันรับรถวันนี้การบริการของพี่หน่อยกับทุกคนเลยที่มาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะให้คำแนะนำแบบว่าถามอะไรก็คือตอบตอบเร็ว
ดูเหมือนไม่ทิ้งเคสเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้
ถามไม่ค่อยตอบ
ไม่ค่อยตอบถามช้าเขาอาจจะไม่มีข้อมูลมากพอว่าเอ๊ะแล้วกูจะตอบลูกค้ายังไงแต่ของพี่หน่อยคือย้ำทุกคนเลยว่าถ้าลูกค้าถามต้องตอบส่วนพี่ตั้มเขาก็จะดีลกับผู้ชายโดยตรงให้เขาคุยเรื่องรถไปส่วนเราเราก็ดีลเรื่องของไฟแนนซ์อันนี้อยู่ที่บ้านลูกค้านะคะมาส่งรถจริงๆลูกค้าอยู่จังหวัดราชบุรีสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะมีปัญหาเรื่องของไฟแนนซ์มีปัญหาเรื่องติดแท็กซิ่งหรือติดแบล็คลิสต์ปิดบัญชีมาอายุงานน้อยลองปรึกษาพี่หน่อยก่อนลองเปิดใจก่อนอย่างเคสน้องออมเองเนี่ยก็เปิดใจทักมาถามพี่หน่อยแล้วสุดท้ายวันนี้ได้รับปาเจโร่สวยๆไปใช้ใครที่มีปัญหาอยู่ติดต่อมาหาพี่หน่อยตามเบอร์ด้านล่างหรือใครที่เจอปัญหาเดียวกันสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับวันนี้พี่หน่อยก็ต้องขอบคุณน้องออมด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านแล้วพบกันใหม่ที่พรทิพย์ออโต้คาร์ค่ะ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ